ถึงตอนนี้ครับดูเหมือนว่าเรื่องราวดราม่าระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินาและทีมชาติฝรั่งเศสดูเหมือนจะไปกันใหญ่แล้วล่ะครับพอล่าสุดได้มีการเปิดเผยครับว่าอาร์เจนตินานั้นได้ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้าพบกับสถานทูตฝรั่งเศสเพื่อทำการขอโทษถึงความเห็นของวิกตอเรีย บิยารูเอลรองประธานาธิบดีที่ออกมากล่าวโจมตีชาติยุโรปสืบเนื่องจากเหตุการณ์ร้องเพลงเหยียดเชื้อชาติของแข้งฟ้าขาวนั่นเองแหละครับ โดยตามการเปิดเผยจากทำเนียบประธานาธิบดีของคาเบียร์ มิเลเมื่อวันศุกร์ได้ระบุว่าอาร์เจนตินาได้ทำการส่งเจ้าหน้าที่อาวุโสไปยังสถานทูตฝรั่งเศสเพื่อทำการอธิบายว่าการกล่าวแสดงความคิดเห็นในลักษณะโกรธเคืองของวิกตอเรีย บิยารูเอลบนสื่อโซเชียลมีเดียนั้นมันเกิดขึ้นจากความรู้สึกส่วนตัวของเธอในขณะที่ทางฟีฟ่าครับก็ได้ประกาศเปิดการสอบสวนในกรณีนักเตะอาร์เจนตินาที่ทำการร้องเพลงดังกล่าวบนรถบัสรวมถึงในรายของเอนโซ เฟร์นันเดสมิดฟิลด์จากเชลซีที่เป็นคนไลฟ์เหตุการณ์ดังกล่าวครับซึ่งเมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาฐานะของบิยารูเอลได้แสดงถึงการสนับสนุนเฟร์นันเดสผ่านทาง X โดยระบุว่าไม่มีประเทศอาณานิคมใดที่จะข่มขู่เราเนื่องจากการร้องเพลงในสนามกีฬาหรือการพูดความจริงที่พวกเขานั้นไม่ต้องการยอมรับพอแล้วกับความชั่วร้ายกับการเสแสร้งพวกหน้าซื่อใจคดวิกตอเรีย บิยารูเอลรองประธานาธิบดีอาร์เจนตินากล่าวโดยเหตุการณ์ทางการทูตครับเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนที่ทางมิเลจะเดินทางไปปารีสเพื่อเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอย่างไรก็ตามเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับฐานะของมานูเอล ออเดอร์นีโฆษกประธานาธิบดีของอาร์เจนตินาก็ได้ออกมากล่าวสั้นๆว่าณตอนนี้ความสัมพันธ์ทางการทูตกับฝรั่งเศสยังคงอยู่และในขณะเดียวกันครับฐานะของฮูริโอกาโรรัฐมนตรีกระทรวงกีฬาของอาร์เจนตินาก็ได้ถูกปลดออกจากตำแหน่งในสัปดาห์นี้หลังจากที่ได้กล่าวหาว่ากัปตันทีมอย่างเลโอเนลเมสซี่และสมาคมฟุตบอลอาร์เจนตินาควรออกมาขอโทษสำหรับการกระทำดังกล่าวนั่นเองแหละครับซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแหละครับว่าสุดท้ายแล้วเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมันจะไปจบลงที่ใดเพราะฉะนั้นครับนี่คือบทเรียนที่สำคัญเลยว่าก่อนที่จะทำอะไรลงไปควรคิดให้มันดีๆ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ